นะ เพราะเมื่อกี้เอ็มอะไรนั่นแหละ
ใช่หรอ
นั่นแหละ ก็คือเมื่อกี้มีเหตุการณ์หนึ่งนะ นี่ เมื่อกี้ไม่หาเกินหนึ่งโทรศัพท์ตกแก เริ่มแบตหมดหรือยังโอเคแบต หมดดูดิแบตโคตรเยอะ ตัวนะ นี่ ขนาดน้องมานี่เห็นไหม <laughs> ก็ต้องมีผลนะก่อนนะ นี่ผมอันนี้คือแบบกลัวกล้องมันจะตกนะ กล้องมันตกเลยกล้องมันเหมือนจะตกเลยเสียเท้าหนีไป นี่ผมเลยได้สีสวยนะดูสิข้างล่างก็มีคำเขียนไว้ แล้วเราก็ได้เวลามาตัดกันแล้วผมมีนั่นนำมาสอน ใส่และที่เดย์ มีนั่นมีสิ่ง เอามาไฟ เดย์ ดูสิผมน้อง ชมพูสวยงามมากเลยอ่ะ จริงดูดิ
มันอยากจะออกไปเหรอเจ้ากระต่ายอยากออกไปเหมือนกันเหรอ
นี่ดูสิ แต่ว่า
โอเคดีครับพี่สวัสดีครับ
อะไรก็เอามาใส่เอามา เด็ก
น่าจะใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องดีข้าว
นี่มาแล้ว
ใครมาใหม่ฝากกดติดตามหน่อยนะครับใครฝากกดหัวใจ
นี่แล้วก็ ตัดกันก่อนตัดให้ถึงหน้าน้องอ่ะ นี่
ไลฟ์ตั้งแต่สี่สิบนาทีครับ
นี่เห็นหน้าแล้วใช่ไหมทุกคน นี่เห็นน้อง แล้วเราก็ต้องตัดตรงงานตรงนี้เลย มานี่แล้วก็เขียวขยำ นะ
ขโมยเหรอคุณจะให้ผมขโมยพัสดุคนอื่นเหรอ ตำรวจจับเด้อ
นี่ เนี่ยมากันแล้วใช่ไหม แล้วก็ทำปกหน้าไว้ ลงด้วยอ่ะ แล้วก็หน่อย
เด็กเริ่มมีชีวิตแล้ว
เออ
เอ้า เอ้า ไปไหนอะ
นี่แล้วเราก็ได้เรามาตัดกันแล้วตัดตรงนี้กันหน่อยนะ กรีตาน้องอยู่นี่ นี่ หน่อยสิ
แล้วอย่างเงี้ย
เออ เออเฮ้ยผมขาด เหตุการณ์ผมขาดทุกคน นี่ คนซ่อมมาหน้าเห็นหน้าเลย ฮะหน้าคนซ่อมไหม เดี๋ยวไม่เห็น โธ่สาทำอะไรให้ ไม่เห็นใจกันบ้างเลยอ่ะดูดิ เห็นใจกันบ้างเลยเนี่ยต้องตัด ตัดจากเดียว ตัดดีกว่า นี่ตัดแล้ว เฮ้ยผมแบ่งครึ่งไปเลยอ่ะ นี่
หาอีก โอเคหาอีกอันหนึ่ง
แล้วก็ ตัดตรงนี้อีก
หาไหนอีกชิ้นนึงอ่ะ
โอ้ ตัดยากนี่ ตัดตรงนี้เลยนี่เส้นผมกลาง
ทุกคนฝากกดหัวใจให้ครบหนึ่งแสนหน่อย
ดูดิ ดูผม
เหมือนเด็กมันมาฟังฝากกดหัวใจให้ครบหนึ่งแสนหน่อยนะ
นี่ก็ทางตานะ ทางตาต้องตัดให้หมด นะคะ อย่าทำให้มันขาดได้ค่ะ
นั่นสวิตช์เหรอสวิตช์คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
ดิฉันก็กลัวมันขาดเหมือนกันค่ะ สิ่งนี้ช่างขยันหลุดจริงๆนะคะ นี่แปะเด็กเลย มันต้องตรงใช่ไหม สงสัย ไอ้นี่ ผู้หญิงนะน้องไม่ใช่ผู้ชาย เด็กน้องก็ยังไม่มีนมเลย
เอามาเปิดเหรอครับรอดูโอเค
ปวดหลังมากเลยอ่ะจริงนะขอขอ ขอยกขึ้นมาดูก่อนนี่
ฝากกดหัวใจหน่อยหัวใจสักแสนหนึ่งทุกคน โอเค
นี่ นี่ ต้องเล่นจริงใช่ เล่นจริงตอนเด็กๆก็ต้อง ผมไว้ก่อน
เปิดแล้ว โดนหลอกง่ายจริงๆแค่เปิดเพลงเด็กมันก็หลงเราแล้วทุกคนตามเราไม่ทันหรอก
โอ๊ะ
เออ
อ้าวเฮ้ยผมมันขาด ผมอีกเส้นมันขาด ดูดิ ไม่เป็นไรดูดิน้องยังสวยเลย น้องน่ารักอยู่เลย